โอ้โห ข่าวที่สลดใจก็คือข่าวที่ว่าแม่แท้ๆกับพ่อเลี้ยง
ครับ
ทำร้ายลูกชายวัย4 ขวบจนสาหัส
ค่ะ
มาที่ข่าวนี้ ก็มีกรณีเด็กชายวัย 11 ขวบนะฮะถูกแม่แท้ๆเนี่ยนะครับ
อืม
ทิ้งอยู่ที่หน้าห้องเช่า ถามว่าแม่ไปไหน เด็กบอกว่าแม่เนี่ยไปกับผัวใหม่ก็คือสามีใหม่นะฮะ โดยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับ มีพลเมืองดีเนี่ยได้รับแจ้งนะครับ แล้วก็ให้ผู้สื่อข่าวช่วยไปดูหน่อยบอกว่าเนี่ยมีเด็กชายวัย 11 ขวบนะครับ เรียนอยู่ชั้นป.6 ถูกแม่เนี่ยทิ้งอยู่หน้าห้องเช่าในซอยข้างห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ประสานไปทางนายอำเภอเมืองปราจีนบุรี นายนรเศรษฐ์ศรีตพัฒโส และเจ้าหน้าที่จากพม.จังหวัดเดินทางไปตรวจสอบนะครับ ก็ไปเจอกับเด็กชายเอนามสมมุติอายุ 11 ปี ซึ่งนั่งอยู่หน้าห้องเช่าพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าและกระเป๋าหนังสือ โดยน้องเอเนี่ยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะครับ บอกว่า แม่เนี่ยได้มาเช่าห้องอยู่กับสามีใหม่เป็นเวลา 3 เดือนแล้ว โดยเช้าวันที่ 15 สิงหาคมขณะที่น้องเอเนี่ยนอนหลับอยู่
อืม
แม่เนี่ยได้อุ้มออกมาวางหน้าห้อง แล้วก็มีการเก็บเสื้อผ้าของน้องเนี่ยโยนออกมา แล้วก็มีการล็อกกุญแจประตูห้องเช่า จากนั้นก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปเลย เด็กบอกว่าผมเนี่ยนั่งรอแม่ทุกวัน พอตกกลางคืนก็ขอไปนอนกับพี่ที่อยู่ข้างห้อง พอเช้าเนี่ยพี่เขาไม่อยู่ไปโรงเรียน ผมก็มานั่งรอแม่อยู่หน้าห้องเช่าเหมือนเดิม
ครับ
เงินก็ไม่มีติดตัวก็ไม่รู้จะไปที่ไหน เพราะว่าติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้เลยนะครับ ส่วนอาหารเนี่ยก็มีคุณลุงเจ้าของห้องเช่าเนี่ยซื้อมาให้กินบ้าง
อืม
นี่นะฮะ ลุงเจ้าของห้องเช่าเนี่ยนายวิชัยโพเพงเนี่ยก็เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมครับ บอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะ พ่อกับแม่เด็กเนี่ยเขาเลิกรากันไป ส่วนตัวแม่เด็กเนี่ยก็ได้สามีใหม่นะฮะเป็นทหาร
อืม
ทีนี้พ่อของเด็กเนี่ย ทราบว่าอยู่แถวบ้านพระทางในอำเภอเมืองปราจีนบุรีจึงติดต่อไปหาพ่อของเด็กนะครับ บอกว่ามาดูลูกหน่อย
อืม
นี่นะครับพอพ่อเด็กทราบเรื่องก็เลยมาดูลูก สอบถามพ่อของเด็กเนี่ย พ่อเด็กก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยอดีตภรรยาเนี่ยได้แอบไปมีชายคนอื่นนะฮะ ชายคนอื่นคนใหม่เนี่ยเป็นทหารครับเป็นจ่าทหารช่าง และผู้ชายคนอื่นคนใหม่เนี่ยเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะฮะแต่เมียผมเนี่ยก็ไปคบหากับผู้ชายคนนั้น
อืม
ผมก็เลยเลิกกับเมียนะครับตอนหลังเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการฟ้องร้องกันสุดท้ายเนี่ยศาลตัดสินให้เมียเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูลูกนี่นะครับ เพราะ ผมเนี่ยเคยตบภรรยาเขาก็เลยต่อสู้นะฮะต่อสู้บอกว่าลูกเนี่ย
อืม
เป็นของเขาจนกลายเป็นคดีความกันสุดท้ายเนี่ย คือ แม่เด็กเนี่ยก็เอาลูกไปเลี้ยงดูตามคำสั่งศาลนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาทราบเรื่องนะครับว่าเนี่ยภรรยาเนี่ย มาทำกับลูกแบบนี้เนี่ยผมก็รับไม่ได้เหมือนกันเอาลองฟังพ่อของเด็กหน่อยครับ
ไงมั่ง ก็ดำเนินเพราะคบชู้สู่ชายกันนะข้าราชการผมไม่เอาเรื่องเพราะว่ามันนานมาแล้ว แต่กระทำกับเด็กนี้มันไม่ได้ เด็กตับอยู่อุ้มออกมาโยน เสื้อผ้าโยนครับ ผมรับได้ลูกอะผมรักผมเลี้ยงมากับมือผมอยู่กันมา24 ปีครับ ลูกผมไม่เคยตีผมรู้ทุกเรื่องทุกราวเนี่ยรู้หมดแต่ผมอยู่กรุงเทพผมลงมาไม่ได้ผมเพิ่งลงมาเมื่อคืนนี้ทางนี้ทักไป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 ผมต้องลงมาผมต้องทำมาหากินแต่เขาทำตัว เนี่ยล็อกห้อง เสื้อผ้าลูกชุดนักเรียนเงินก็ไม่ให้กินไม่ให้ไปโรงเรียนไม่ให้เงินกินถามคุณครูได้ครับ
นี่นะครับ
อืม
นี่พ่อแท้ๆของเด็กนะพอทราบเรื่องก็มาดูลูกชาย
ค่ะ
ครับ
คือพ่อบอกว่าเนี่ย ปกตินี่นะครับเวลาผมมารับลูกไปเลี้ยงเนี่ยผมก็ต้องเอามาส่งคืนตามคำสั่งศาลนะเพราะว่าเคยมีปัญหากันกับแม่ของเด็กนี่นะฮะ
อ่า อืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่ตบภรรยาเนี่ยเพราะว่าภรรยาเนี่ยต่อว่าลูกนะครับก็เลยตบภรรยาจน
อืม
อืม
สุดท้ายเนี่ยเป็นคดีความกันฟ้องร้องกันทีนี้เนี่ยเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็สอบถามกับพ่อบอกว่าเนี่ย
อืม
แล้วคุณพ่อจะรับลูกไปดูแลได้หรือเปล่าเพราะว่าเด็กมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยหลายวันแล้วนะตั้งแต่วันเสาร์ที่15สิงหา
ครับ
พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับลูกไปดูแลแล้วก็ต้อ้งไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักเมืองปราจีนบุรีว่าพ่อเนี่ยเอาลูกชายไปดูแลเป็นการชั่วคราวนะครับเพื่อ
โอ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไม่ให้มีปัญหากับเรื่องคำสั่งศาล
ใช่
อืม
นี่นะ
ถูกต้องฮะอย่างน้อยก็ต้องก็ยังมีพ่อนะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้ศาลเขาก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าสั่งให้คุณแม่เป็นผู้ดูแลลูกใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าแม่ไม่ดูแลไงแม่ทิ้งลูกไงแล้วเด็กเนี่ยอายุ11ปีแล้วรู้เรื่อง
อ่า ใช่ครับ
11 ปี
หมดแล้วนะคะ
เรียนอยู่ป
ถ้าเป็น
ครับ
.6 ครับ
ทารกแรกเกิดหรืออะไรเงี้ยก็อีกประเด็นหนึ่งนะแต่นี่เด็กวัย 11ปี
ครับ
อืม
มาทิ้งขว้างกันแบบเนี้ย
ทีนี้ ก็อยากจะฟังความทางฝั่งของคุณแม่นะว่าเอ๊ะมีเหตุผลอะไรนะถึง
อืม ใช่
ได้ทำแบบนี้
ทิ้งลูก
นะครับ คือเอาเสื้อผ้าเนี่ย โยนออกมาหน้าห้องแล้วก็ให้ลูกเนี่ยมาอยู่หน้าห้องแล้วก็ล็อกประตูห้อง
ค่ะ
อ่า
แล้วหายออกจากห้องไปเลย
เออแล้วที่จะบอก
ครับ
นี่นะครับ
ก็คือเด็ก11ปีเนี่ยเขาฟังอะไรรู้เรื่องแล้วนะแม่น่าจะสื่อสารเด็กหน่อยว่าแม่จะไปไหนหรือยังไง
ใช่ใช่ คือกำลังจะเป็นวัยรุ่นแล้ว
ใช่
ใช่
อืม
น่าเห็นใจ
อันนี้ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นเด็กจะมีปัญหา
มีปมนะ
มีปมแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาเขาเรียกว่า
ครับ
จะกลายเป็นเด็กมีปัญหาไปเนี่ยนะเพราะเขากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
อืม ครับ
กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปแล้วกันนะ
ใช่ครับ
กำลังใจให้คุณพ่อด้วย
เป็นเด็กดีแล้วกันนี่นะฮะ
ค่ะ
อ่า